แม่พี่น้องมื้อนี้พาพ่อแม่พี่น้องมากินก้อยปลานิลกับต้มส้มปลานิลค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะก้อยปลานิลค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ ใส่สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะมื้อนี้พาพ่อแม่พี่น้องมาเฮ็ดก้อยปลานิลนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะอันดับแรกเราก็ใส่หมักนาวลงไปค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะกับเกลือค่ะคั้นน้ำเขาออกเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะแช่ไว้สักประมาณ3หรือ5นาทีเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะเพื่อให้มะนาวกัดเนื้อปลาเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะแล้วเรามาบีบเอาน้ำมันออกค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะทำวิธีการบีบเอาน้ำมะนาวออกเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะหั่นละบีบคั้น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 ออกค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะคั้นจนว่าเนื้อมันนี่เหนียวเลยค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะให้เนื้อแห้งเลยค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะหั่นละค่ะเมื่อก้อนใดก้อนหนึ่งแล้วพ่อแม่พี่น้องเอาก้อนสุดท้ายค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะบีบลงไปค่ะเอาน้ำที่เขาบีบเนี่ยค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะน้ำมะนาวที่นี่แหละค่ะที่มันเหลือเด้อค่ะเอาไปใส่น้ำต้มเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะหั่นละค่ะมื้อนี้ก็คือด้วยต้มปลานำเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะพอต้มเสร็จแล้วเฮาก็มาอันนี้ค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะมาก้อยไปให้พี่น้องค่ะเอามาคั่นออกก่อนค่ะให้ที่เขาเป็นก้อนๆหั่นนะบีบออกเพื่อให้อันนี้ค่ะนะคะนั่นละค่ะน้ำข่าค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะข่าและตะไคร้ลงไปค่ะใส่ ข้าวคั่วพริกตามที่เฮามักเด้อค่ะใส่เผ็ดใส่หน่อยก็แล้วแต่ที่เฮามักเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะตามด้วยชูรสค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะน้ำปลาร้าลงไปเด้อค่ะน้ำปลาค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะคนโคเล็กโคเล็กโคเล็กให้เข้ากันค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะหั่นละค่ะ อู้บอกมาแล้วก็น้ำลายแตกพ่อแม่พี่น้องค่ะหอมห้วยห้วยพ่อแม่พี่น้องค่ะมะนาวไม่พอก็บีบลงไปนำค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะใส่จากเปียงหนึ่งค่ะแล้วก็ต้นหอมผักชีลงไปค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะทำวิธีการโคกเล็กโคกเล็กนั่นแหละค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะวิธีการก้อยเนื้อปลานิลสดค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะแซ่บเป็นตะนายหอมห้วยห้วยไปกินข้าวกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายขาหมดสุขูสุคนค่ะทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวและก็ต่างประเทศมาค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้พาพ่อแม่พี่น้องมากินก้อยปลานิลกับต้มส้มปลานิลค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะมาค่ะกับข้าวเหนียวฮ้อนๆเพิ่งนึ่งมาใหม่ๆค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะแซ่บๆเลยค่ะ โอ้ฮ้อน ไอ้กินกับผักหยังกินกับผักนี่ค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะยอดกอกค่ะยอดกอกกินกับลาบปลานิลนี่เข้ากันคักแล้วก็มะเขือค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะลูกเลดิสค่ะพ่อแม่พี่น้องมาค่ะกินข้าวแลงนำกันพ่อแม่พี่น้องเอ้ยหิวข้าวเพิ่งเลิกงานค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ พร้อมวิธีทำให้นำพ่อแม่พี่น้องค่ะวิธีการลาบหรือว่าก้อยปลานิลค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ ใส่ข้าวน้ำครับ โอเค น้ำส้ม สดน้ำร้อนๆค่ะพี่น้องค่ะ ลงคอ พ่อแม่พี่น้อง และดิบ กราบขอโทษขออภัยนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ พ่อแม่พี่น้องที่เพิ่นบ่กินดิบนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ ขอโทษขออภัย มักไผมักมันเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง แซ่บ เฮ็ดเป็นกัน เฮ็ดเป็นกะละมังพ่อแม่พี่น้อง แบ่งมากินจักหน่อย มื้ออื่นเอาไปเฮ็ดงานพ่อแม่พี่น้องค่ะ ต้มส้ม ไอ้ที่เป็นเส้นนี่คือข่าแล้วค่ะพี่น้อง ใส่ข่าลงไป เห็นน้ำบอกค่ะพี่น้องค่ะ ยอดกว่า มันก็เลยบังไว้นี่ละ ใครชอบคลิปนี้นะคะพ่อแม่น้องค่ะฝากกดไลค์กดแชร์น้ำนะคะพ่อแม่น้อง ก้างเขาหลาย คลิปนี้บ่เว้าดูนะคะพ่อแม่น้อง กินเขาอย่างเดียวค่ะพ่อแม่น้องค่ะ ใส่ลงไปเลย เริ่มอิ่มแล้วพี่น้อง เมื่อกี้หิว รีรูรีใส่ <laughs> เลยหัวปลาน้องๆ อร่อยมาก อิ่มแล้วพ่อน้องค่ะ เมื่อกี้หิว ซัดใส่ซัดใส่พ่อพี่น้องบ่เว้าบ่ปาก เอาค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ สาว NATTACHA_R พากินก็จะขอลาพ่อแม่พี่น้องไปแล้ว พ่อแม่พี่น้องขอโทษขออภัย เอาค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะสาว NATTACHA_R พากินขอให้พ่อแม่พี่น้องสุขภาพร่างกายอนามัยแข็งแรงทุกผู้ทุกคนนะคะก็ให้พ่อแม่พี่น้อง ฝากพ่อแม่พี่น้องฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้สาว NATTACHA_R พากินนำเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะแล้วก็ขอฝากช่องแฟนเพจ Facebook นำเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องแฟนเพจ Facebook ของสาว NATTACHA_R พากินเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ ทั้งสองช่องทางนะคะช่องทางของ YouTube กับแฟนเพจ Facebook นะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะซื้อคือยังกันเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ NATTACHA_R พากินก็ได้พ่อแม่พี่น้องค่ะไปแล้วค่ะคลิปเริ่มยาวแล้วขอบคุณพ่อแม่พี่น้องหลายๆทุกผู้ทุกคนนะคะขอบคุณค่ะ